สวัสดีครับ วันนี้ก็จะหยิบยกข่าวสารสาระที่น่าสนใจมาเล่าสู่กันฟัง เนื้อหาสาระวันนี้จะมาพูดคุยสองประเด็นครับประเด็นแรกครับเรื่องของการเวนคืนที่ดินนะครับเพื่อสร้างทางรถไฟแล้วก็ประเด็นที่สองก็คือการเรียกว่า กระทรวงการคลังเลื่อนการประกาศใช้ราคาประเมินที่ดินใหม่ออกไปอีกนะครับหนึ่งปีครับ ส่วนรายละเอียดจะเป็นอย่างไรเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาไล่เรียงกันครับไปที่เรื่องแรกครับเรื่องของการเวนคืนที่ดิน นะครับ เมื่อการประชุมครม.ที่ผ่านมานะครับคณะรัฐมนตรีมีมติเห็นชอบนะครับร่างพระราชกฤษฎีกา กำหนดเขตที่ดินนะครับที่จะเวนคืนในพื้นที่ บางส่วนในท้องที่อำเภอนะครับบ้านไผ่จังหวัดขอนแก่นครับอำเภอกุดรังอำเภอบรบือ อำเภอเมืองนะครับจังหวัดมหาสารคาม อำเภอศรีสมเด็จ อำเภอเมืองร้อยเอ็ดอำเภอจังหารอำเภอเชียงขวัญอำเภอโพชัยอำเภอโพนทองนะครับอำเภอเมยวดีอำเภอหนองพอกจังหวัดร้อยเอ็ด อำเภอเริงนกทาจังหวัดยโสธร อำเภอนิคมคำสร้อยอำเภอเมืองมุกดาหารอำเภอว่านใหญ่จังหวัดมุกดาหารและอำเภอธาตุพนมอำเภอเรณูนคร อำเภอเมืองนครพนมจังหวัดนครพนมครับเพื่อดำเนินการโครงการก่อสร้างทางรถไฟสายบ้านไผ่มหาสารคามร้อยเอ็ดมุกดาหารนครพนมซึ่ง เป็นโครงการที่กระทรวงคมนาคมได้เสนอโครงการเข้าไปให้ครม.นะครับได้มีมติ ให้ความเห็นชอบหรือไม่เห็นชอบนะซึ่งครม.ก็มีมติเห็นชอบนะครับนอกจากนั้น ยัง พระราชกฤษฎีกาเวนคืนที่ดินดังกล่าวเนี่ยนอกจากเป็นการเรียกว่ากำหนดเขตที่ดินที่จะเวนคืนแล้วเนี่ยยังเป็นการให้ อำนาจนะครับ ยังเป็นการให้อำนาจพนักงานเจ้าหน้าที่หรือผู้ที่ได้รับมอบหมายเนี่ยเข้าไปทำการสำรวจนะครับเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ที่ดินที่ดอนที่จะต้องถูกเวนคืนที่แน่นอนนะครับ นี่ก็คือเป็นรายละเอียด คร่าวๆครับหลังจากนี้ไปก็จะมีเรียกว่ามีการ ตรวจสอบแล้วก็นำไปประกาศในราชกิจจานุเบกษาเพื่อมีผลใช้บังคับต่อไปครับ อีกเรื่องหนึ่งครับก็คือกระทรวงการคลังครับได้มีการประกาศเลื่อนใช้ราคาประเมินที่ดินใหม่ก็คือที่ดินในรอบปีหกสี่ ออกไปก่อนอีกหนึ่งปีครับจากการเปิดเผยของนาย ยุทธนายิมการุณครับอธิบดีกรมธนารักษ์เปิดเผยว่าทางปลัดกระทรวงเนี่ยได้ลงนามเลื่อน ราคาประเมินที่ดิน รอบใหม่รอบปีหกสี่ออกไปก่อนโดยให้ใช้ของเดิมไปพลางๆก่อน ของเดิมก็คือของราคาประเมินที่ดินในรอบปีห้าเก้าถึงหกสามและคาดว่าจะมีการประเมิน ประเมินราคาที่ดินใหม่อีกครั้งเพราะอะไรครับบริบทบางจังหวัดบางพื้นที่มันมีการเปลี่ยนแปลงไปครับ บางพื้นที่มีการลงโครงการโน่นนี่นั่นโครงการก่อสร้างพื้นฐานของรัฐ สิ่งต่างๆเหล่านี้ทำให้ราคาประเมินที่ดินปรับเพิ่มขึ้นเป็นเงาตามตัวเช่นเดียวกันครับ และในแผนงานปี หกสี่ ของกรมธนารักษ์เนี่ย จากการเปิดเผยของอธิบดีได้มีบอกว่ามีแผนงานดำเนินการสำคัญอยู่สองเรื่อง เรื่องแรกก็คือเดินหน้า จัดให้เช่าที่ราชพัสดุ สามหมื่น รายทั่วประเทศครับ ให้ประชาชนใช้ที่ดินนะครับในการทำกินอยู่อาศัยครับซึ่งเขาบอกว่าเมื่อเดือนพฤศจิกายน สองห้าหกสาม มีความพร้อมแล้วมากกว่าหนึ่งรายในพื้นที่จังหวัดกาฬสินธุ์ นครราชสีมาและเชียงใหม่ แผนงานที่สองครับจัดเก็บรายได้เข้ารัฐไม่ต่ำกว่า หนึ่งหมื่น ล้านบาททั้งการเร่งจัดเก็บค่าเช่า ที่ราชพัสดุกับหน่วยงานของรัฐหน่วยงานของรัฐวิสาหกิจตามพรบที่ราชพัสดุซึ่งมีอยู่กว่า สองล้านไร่เป็นตัวเลขที่เขาสรุปมา โดยจะทยอยเก็บค่าเช่าในอัตราไม่เกินร้อยละสามแบบขั้นบันไดภายใน สามถึงห้า ปีนะครับเพื่อให้หน่วยงานของรัฐเนี่ย ปรับตัวโดยจะเริ่มทำสัญญาเก็บค่าเช่าตั้งแต่เดือนมกราคม สองห้าหกสี่ เป็นต้นไปนะครับ นอกจากนี้ก็จะมีการเร่งเปิดประมูลครับที่ราชพัสดุที่ไม่ได้ใช้ประโยชน์ทั่วประเทศ ซึ่งมีกว่า หนึ่งพัน แปลงครับโดยให้ธนาคารกรุงไทยวางระบบการประมูล พร้อมเปิดประมูลนำร่องครับรอบแรก สองร้อยห้าสิบ แปลงครับซึ่งบางพื้นที่นี่เขาบอกว่าเป็นพื้นที่ กลางใจเมืองเช่นสุขุมวิทสีลมหรือในต่างจังหวัดเนี่ย รวมทั้งการติดตามค่าเช่า จากที่ราชพัสดุทั่วประเทศไม่ให้มีการติดค้างว่าอย่างนั้น และ อีกประเด็นหนึ่งก็คือ นะครับอีกประเด็นเรื่อง การได้รับโอนการได้รับโอนทรัพย์สินก็คือพวกที่ดินและสิ่งปลูกสร้างต่างๆเนี่ยได้รับโอนการยึดจากปปง ปปสพวกนี้ครับตามคำสั่งศาลก็จะนำทรัพย์สินเหล่านี้แหละครับมาเปิดประมูลให้เอกชนหรือคนที่สนใจเข้ามาประมูลในระบบออนไลน์ครับ โดยคาดว่าจะเปิดประมูลให้ผู้สนใจได้ภายในต้นเดือนกุมภาพันธ์ สองห้าหกสี่ ครับรวมทั้งจะเปิดประมูลที่ดินราชพัสดุในเขตพื้นที่ พัฒนาเศรษฐกิจพิเศษก็คือในจังหวัดตากหนองคายมุกดาหาร นี่ก็คือเป็นแผนงานและรายละเอียดที่เกี่ยวข้องในส่วนของกรมธนารักษ์ที่ได้มีการเปิดเผยออกมาครับ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าสิ่งที่นำมาเล่าจะพอมีประโยชน์ต่อทุกท่านไม่มากก็น้อยสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ